เบดโดเตีงยงทอยเละทอยเละทอยเละห้องน้ำแอร์คอนสกีแอร์คอนสกีแอร์คอนสกีมีแอร์บัซซ์สกีบัซซ์สกีบัซซส,สกีมีอ่างอาบน้ำ รูมซัสบสิสรูมซัสบสิสรูมบ,บริการอาหารถึงห้องรันดรีซับสิสรันดอรีซ n บสิสรันดบริการซักผ้าฮิโฉกุจิฮโ